สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้คนเก็บฟืนยินดีนำเสนอ ร้านแกงตลาดสดท่าข้าม ร้านแม่เขียดนะครับ ตั้งอยู่ตลาดสดท่าข้ามนะครับ อันนี้ ใครที่เห็นว่าผมลดน้ำหนักนะครับ ก็คือร้านนี้นะครับ ปกติผมจะกินร้านนี้ทุกวันนะครับ เป็นเมนูต้มวุ้นเส้นผัดวุ้นเส้นนะครับ ที่ผมชอบนะ แล้วก็วันนี้ผมได้มีโอกาสมาถ่ายณตลาดท่าข้ามนะครับ ก็เลยแวะมาถ่ายร้านแม่เขียดเนาะ ร้านแม่เขียดก็จะมีสินค้าราคาส่งนะครับ ก็ถุงเล็กที่ผมกินอยู่ตอนเช้าก็จะราคา ส่งอยู่ 10 บาทนะครับ แล้วก็แม่ค้าพุ่มพวงก็จะไปขาย 12 บาทเนาะ เห็นถุงใหญ่ๆในอันนี้นะครับ ก็แม่เขียดจะขายอยู่ 3 ถุง 50 บาทนะครับสำหรับแม่ค้าส่งเนาะ แล้วก็แม่ค้าส่งจะไปขายถุง 25 นะครับ ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับถุงค่อนข้างใหญ่เนาะ ใคร ไม่รู้จักแม่เขียดก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วนะครับ ในตลาดสดท่าข้าม ก็ มาดูมาชิมกันได้เนาะ ของดีมีคุณภาพอีกแล้วครับ ก็ดูวิธีการตักวิธีการ อะไรแบบนี้เนาะการมัดถุงช่วยกันนะครับ ปกติแต่คนเยอะปะนี่นะครับ อันนี้ผมมาสายไปหน่อยหนึ่ง ก็กะเวลาผิดไปนะครับช่วงนี้แม่ค้าส่ง ได้กลับไปกันไปบ้างแล้วนะครับ อันนี้แม่ค้าจะมีก็ ลูกค้านะครับที่มาซื้อ หน้าร้านโดยตรงนะครับ ก็จะเป็นราคา 25 บาทนะครับ ใหญ่ๆกันเลยนะครับ ไม่น้อยเลยนะครับถุงหนึ่ง 25 บาท ก็ อยากให้ทุกคนมาลองมาชิมกัน ว่าตลาดสดท่าข้ามของเราก็มีสินค้าดีมีคุณภาพนะครับ ไม่ใช่ว่า จะไม่อร่อยหรือไม่อะไรนะครับ ถึงจะถูกก็จริง แต่ก็อร่อยนะครับ ถูกปากทุกคนแน่นอนนะครับ นี่แหละครับ ผมก็อาศัย ร้านนี้แหละครับ ลดน้ำหนักนะครับ แม่เขียดก็จะต้มวุ้นเส้นบ้างอะไรบ้าง อันไหนที่มันเป็นต้มจืดผมก็จะกินอันนั้น การลดน้ำหนักของผมนะครับ ผมก็จะกินถุงเล็กนี่แหละ เพื่อที่จะ ให้ เป็นการลดน้ำหนักไปในตัวนะครับ บางทีบางท่าน เห็นว่า สินค้าราคาถูกอาจจะไม่อร่อย แต่ก็อร่อย นะครับ รับประกันด้วยตัวผมเองนะครับเพราะผมกินทุกวันนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นว่าสินค้าเราเรียงกันไปแล้วก็ลูกค้าจะทยอยกันมา ตลอดแบบนี้นะครับ ก็ ดูกันไปให้ภาพมันฟ้องกันไปนะครับว่า สินค้าดีมีคุณภาพก็มีอยู่จริงนะครับ ถึงจะถูก ไม่แพงอย่างร้านอื่นๆนะครับ แต่ก็ คุณภาพ คับแก้วนะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตลาดสดท่าข้ามนะครับ ก็ใครที่แวะเวียนกันเข้ามาก็มาเลือกซื้อกันได้นะครับ ข้างๆบิ๊กซีท่าข้ามเลยนะครับ เดินตรงมานะครับ เดินตรงมาตรงซอยบิ๊กซีท่าข้าม ก็จะเจอเลยนะครับ ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตอนเย็นแม่เกดก็จะขายผักเนาะแล้วก็ขายน้ำพริก ตอนเช้าก็จะเป็น แกงถุงแบบนี้แหละครับเนี่ยแหละครับดูสินค้าน่ากินขนาดไหนนะครับ 25 บาทเท่านั้นนะครับทุกคน มีผัดถั่วงอกด้วยนะครับวันนี้มีผัดถั่วงอกมีต้มยำไก่ มีแกงขี้เหล็กนะครับ แล้วก็ แกงอีกหลายอย่างครับ ก็เรียงกันไปนะครับ น้ำพริกเผาเราก็มีนะครับ บางวันก็มีพวกกุนเชียงทอดน้ำพริกกะปิ แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ ที่ จะมีขายได้นะ แม่เกดเอาทุกอย่าง คนที่ขยัน ดูสิครับต้มไก่ นี้แกงป่าหมูนะครับ เห็นอัดคลิปไปกลืนน้ำลายไปเลยนะครับ อร่อยนะครับรับรองอร่อยแน่นอน ก็ฝากกันไว้นะครับสินค้าดีมีคุณภาพของตลาดสดท่าข้ามก็แวะเวียนกันเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น แม่ค้าจร แม่ค้าส่ง ร้านนี้ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับไหนที่ดูคลิปจนถึงตอนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ